ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านครับที่ ให้ความสนใจเข้ามารับเบิ่งรับชม รายการเบิ่งอีสานกับประวัติบ้านตำนานเมือง เรื่องเล่าของชุมชน คนอีสานเฮาแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่ครับ นำท่านผู้ชมครับมาที่อำเภอน้ำขุ่นซึ่งเป็นพื้นที่ในเขตการปกครองของจังหวัดอุบลราชธานีครับ อำเภอน้ำขุ่นเป็นพื้นที่ที่สำคัญเนื่องจากอยู่ใกล้อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารฝั่งของจังหวัดอุบลราชธานีมากที่สุด เป็นอำเภอเล็กๆนะครับ ซึ่งตั้งอยู่เขตแนวชายแดนไทยกัมพูชา อำเภอน้ำขุ่นตั้งอยู่ทางฝั่งด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ของตัวจังหวัด มีอาณาเขตพื้นที่ติดต่อกับ ท้องที่ข้างเคียงก็คือฝั่งด้านทิศเหนือติดกับอำเภอกันทรลักษ์ซึ่งเป็นพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษ แล้วก็อำเภอทุ่งศรีอุดมแล้วก็อำเภอเดชอุดม ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับอำเภอน้ำยืน ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับจังหวัดพระวิหารประเทศกัมพูชานะครับ ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ท้องที่อำเภอน้ำขุ่นครับเดิมเป็นส่วนหนึ่งของ อำเภอน้ำยืน ทางราชการเพิ่นได้แบ่งเขตพื้นที่การปกครองออกมาตั้งเป็นกิ่งอำเภอน้ำขุ่นตามประกาศของกระทรวงมหาดไทยลงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยมีผลบังคับ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมปีเดียวกัน ต่อมานะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็ได้มีพระราชกฤษฎีกายกฐานะขึ้นเป็นอำเภอน้ำขุ่น โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ แปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ปีเดียวกันครับ น้ำขุ่นแบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็นสี่ตำบลมีห้าสิบห้าหมู่บ้าน ก็ได้แก่ตำบลเก่า มีสิบห้าหมู่บ้านตำบลไพบูลย์มีสิบห้าหมู่บ้าน ตำบลขี้เหล็กมีสิบสามหมู่บ้าน ตำบลโคกสะอาดมีสิบสองหมู่บ้าน เขตถิ่นดินดี มีเงาะทุเรียนข้าวโพดหวาน นับล้านนกกระย่างขาว ชนเผ่าสามภาษา ล้ำค่าอัญมณี ของดีศิลาดำ งามล้ำน้ำตกตาดให้ สวยซึ้งใจพะล้านหึ่ม คำขวัญของ พี่น้องชาวอำเภอน้ำขุ่นครับ ครับได้ พามาเบิงมาฮู้นะครับความเป็นไปเป็นมาของ การจัดตั้ง อำเภอ น้ำขุ่น แล้วก็สิได้ ลาพี่ลาน้องครับไปพบไปพ้อกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ